วันนี้ได้ขยับแล้วครับ หลังจากเราหยุดมาหลายวัน เราก็ได้คนขับมาหมดแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้มกรีนครับ ทีมงานเล็กๆเริ่มขยับตัวแล้วครับ ทำบ้างหยุดบ้าง อย่าไปซีเรียสมันครับเรื่องนี้ เพราะว่าทุกวันนี้ งานค่อนข้างจะ ร่อยหรอ การ ที่เราซีเรียสก็ ไม่ดี ปวดหัวครับ มีงานก็ทำครับไม่มีงานเราก็หยุด ประมาณนี้ครับ อันนี้เสมิมก็รับ หน้าที่ขับ ถอยถอยถอยอีก ติดเสาไฟ เราได้เต้ยประสาทซิ่งมาครับมาขับ เทรลเลอร์ให้ อันนี้วิวัฒนาการมาจากโอ้ยไม่ใช่ <laughs> พัฒนาการมาจาก ขับหกล้อ ขับรถไถก่อน แล้วก็มาขับหกล้อทีนี้ก็มาขับเทรลเลอร์ครับ ไม่ธรรมดานะ คนเราถ้ามี เขาบอกว่า ถ้ามีความตั้งใจครับ เป็นหมด เมื่อกี้เราก็ทำให้มันเงียบๆนะ ถึงมันจะเก่า เล็กน้อยโอ้ยไม่เล็กน้อยหรอก <laughs> รถก็ไม่เคยล้างครับ สมัยพระเจ้าสามหำ แต่ร่างกายยังดีนะ ถ้าล้างนี่เอี่ยมเลยแหละ เดี๋ยวมาดู ฝีมือเสียมิมครับ คนขับมืออาชีพ ในหน้ามืออาชีพครับ เราจะเดินทางไปอย่างนี้ประมาณ5 กิโลครับ ก็ค่อยๆเก็บแต้มไปเรื่อยนะ ปีนี้แต้มไม่ค่อยเยอะหรอก ไปเลยไปเลย <laughs> เดี๋ยวว่างๆเราจะ ไปทำสีใหม่ อันนี้ยังไม่ว่างครับ เพราะเรารักมากครับคันนี้ ยังนิ่มอยู่ยังนิ่มอยู่มาร์คทูมันใช้ดีอย่างนี้แหละ ถึงมันจะเก่าแก่แต่ว่ามัน ใช้ได้นะ ไม่ใช่ระบบไฟฟ้า เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันครับวันนี้งานไม่เยอะหรอก ประมาณ 50-60 เที่ยว อุ้ยฟันจะหมดแล้วด้วยนี่ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนฟันแล้วแหละ อันนี้ขึ้นรถเกี่ยวได้ครับ มีบันไดแบบนี้ขึ้นรถเกี่ยวได้ในอนาคต ถ้า ถูกรางวัลที่หนึ่ง เราจะออกรถเกี่ยว ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ อันนี้ยังไม่ถูก ประมาณนี้ครับถึงมันจะ เก่าๆแต่เราก็มีความสุขกับมัน เพราะเราชอบอาชีพนี้ครับ ใครที่ว่าเราไม่ค่อยสนใจทำไมไม่สนใจรถทำไม ไม่ดูแลในการทำงานไม่หางาน อันนี้เรามี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรามีผู้ช่วยแล้วครับ
วันนี้มาแก้ข่าวใช่ไหม
มาแก้ข่าว ว่าเราไม่ค่อยทำงาน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูหน้างานครับ อาเซมิมขับไปเองเลย
เดี๋ยวไม่ได้จะพูดให้ฟัง
อะไรครับอันนี้เซมิมนะ
คือป๋าตุงเนี่ย
เอานะ
เป็นระดับบอสแล้วไม่ต้องมาหน้างาน
โอ้ ไม่ใช่
เดี๋ยวจะทำเอง
ไป เราไม่ใช่ระดับบอส เฮ้ยไม่เอาไม้ขึ้นเหรอ อ๋อ เซมิม
ได้ข่าวว่าเจอ MC บ้าป่ะ
<laughs> เราดูแลทุกวันเลย ไป
แต่แค่เราไม่ออกสื่อใช่ไหม
แค่เราไม่ออกสื่อเราไม่คุยเยอะมันเจ็บคอ มันก็พอได้นะวันละ 2-3 พันก็เอาไปครับไม่ต้องระดับหลักหมื่น หลักพันเราก็อยู่รอดแล้ว เรามาถึงสถานที่แล้วครับ สถานที่ทำงาน เลย ใช้เวลาลงไม่นานครับแป๊บเดียวแหละ เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เรามาทำชั่วโมงครับ อันนี้ชั่วโมงละ 1,500 บาท แต่ก่อนเราทำแค่ 1,200 นะ อันนี้เราทำ 1,500 บาท เรามาดูรถไถตัวนี้จอห์นเดียร์ครับ ตัวนี้ออกมาหลายปีแล้ว คนขับเขาขับเองครับ ทนมาก จอห์นเดียร์ 5055E ครับ เขาใช้แบบ ถ้าเห็นเขาขับเนี่ย เขาใช้แบบทะนุถนอมมากครับ น่าจะอยู่อีกหลายปีครับ ถ้าคนใช้รถเป็นครับ ยังไม่เคยซ่อมอะไรเลยนะ ออกมาหลายปีแล้วแหละ เดี๋ยวพาไปดูครับ เขาจะขุดตรงไหนไม่รู้ นี่แหละครับ สถานที่ทำงานครับ ตรงนี้จะขุดสระ ขุดสระ 1 ไร่ครับ ติดกับหมู่บ้านเลย <laughs> เราก็ 1 ไร่นี่ ใช้ดินประมาณ 300 กว่าเที่ยวครับ ขุดไม่เลอะไม่เยอะ แต่ว่ารถดำยังไม่มาครับ เราต้องรอรถดำก่อน ตอนนี้ก็ให้แมคโครมาเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวรถดำมา เดี๋ยวเราจะถ่ายทำให้อีกช็อตหนึ่ง สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ